ถึงความรู้สึกสักนิดนึงวันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเวที The Man รู้สึกไงบ้างคะ
ภูมิใจครับ เอ่อ ต้องต้องขอบคุณเวที The Man ครับที่ ที่เลือกตูมตามมาเป็นไอดอลด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า ในความเป็นลูกผู้ชายอะไรเงี้ยครับ มันมีความหมายมากมายกว่าแค่ แค่เรามีสรีระแบบนี้หน้าตาแบบนี้หรือเป็นเพศชายอะไรเงี้ยครับ แต่มันมีเรื่องของ detail อีกมากมายหลายอย่างที่ประกอบกันแล้วเนี่ย ถึงจะเรียกได้ว่าเหมาะสมกับคำว่า The Man อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาใน ฐานะของการที่เป็นกระจกสะท้อนหรือเป็นอะไรบางอย่างที่เขามองว่า The Man ควรจะเป็นในรูปแบบนี้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณมากๆครับ
โดยส่วนตัวเราจะมีเกณฑ์ในการแบบเลือกยังไงบ้างเพราะว่าผู้เข้าประกวดมันก็ตั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ออันเนี้ยโดยส่วนตัวผมผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในใน ฐานะกรรมการอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่า ลูกผู้ชายมันต้อง ต้องมีมิติที่มันมากขึ้นมากกว่าแค่แข็งแกร่ง แค่เป็นผู้นำหรือแค่เป็นอะไรก็ตามยิ่งยุคสมัยปัจจุบันเนี้ยผมรู้สึกว่าผู้ชายควรจะเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็ แทบจะ แทบจะเข้าใจในในความเป็นผู้หญิง แทบจะเข้าใจในความเป็นโลกนี้หรือว่าคนที่อ่อนแอกว่าเราอะไรเงี้ยครับในหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเราเราเราควรใช้ความแข็งแกร่งในในทางที่ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะเป็น คนที่อ่อนโยนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ายิ่งยุคสมัยปัจจุบันไม่มีใครเป็นผู้นำอย่างเดียวละเราต้องรู้จักที่จะเป็นผู้ตามที่ดีเป็นผู้นำที่ดีสลับกันไปมาได้หมดอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งความเป็นผู้ชายมันควรจะ มันควรจะ functional มากๆสำหรับสำหรับโลกนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวิธีคิด หรือวิธีการใช้ชีวิตต่างๆมันควรจะ หลุดออกมาจากคำว่านอกเหนือจากคำว่าตัวเองแล้วฮะถ้าเกิดว่าเราเราจะบอกตัวเองว่าเราเป็นผู้ชายที่ที่ดีคนหนึ่งเนี่ย เราควรจะเป็นผู้ชายที่มีประโยชน์มากกว่าแค่เรื่องของตัวเองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นยิ่งในเวทีประกวด The Man เนี่ยผมรู้สึกว่า ผู้ที่เป็นผู้ชนะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องเป็น สิ่งที่ติดตัวเข้าไปคือทุกย่างก้าวในการใช้ชีวิตต่อไปนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้อง ต้องมีการคิดถึงผู้อื่นมากขึ้นทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้น โดยที่มันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้ฮะแค่แค่คุณตื่นมา แล้ววันนี้คุณใช้ชีวิตโดยที่ไม่เป็นภาระใคร หรือใช้ชีวิตในงานหรืออะไรก็ตามออกไปเจอใครที่ไหนก็ตามก็ให้ความสุขหรือให้ ให้ความมั่นคงให้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นให้มากๆได้อะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
สุดท้ายอยากให้แบบอวยพรหน่อยน้องๆคนที่ได้รับตำแหน่งจากเวทีนี้
ครับ ครับก็ก็เอ่ออยากให้ อยากให้โชคดีในในในทุกจังหวะที่มีโอกาสจะได้ช่วยเหลือคนในทุกจังหวะที่มีโอกาสที่จะได้ใช้ความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยนะครับในการที่จะ ยืนอยู่ใน step ต่อไปในชีวิตอะไรเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่าการที่ถูกคัดเลือกมาไม่ได้มีแค่หน้าตาดีครับไม่ได้มีแค่หุ่นดีไม่ได้มีแค่ว่าเราเป็นผู้ชายที่ดูดีแต่ข้างในความคิดทัศนคติของเรามันก็ควรจะดูดีด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ให้ จำจุดเริ่มต้นของตัวเองไว้ว่าเราได้มาเพราะอะไร นะครับแล้วก็วันต่อๆไปก็ ยึดมั่นทำแบบนี้ต่อไปครับผมผมผมถือว่า มันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบทำไปแล้วได้ชื่อเสียงอะไรทั้งสิ้นครับแต่มันคือ ผู้ชายทุกคนน่าจะภูมิใจที่ถูกเรียกว่าเป็น The Man ครับ ครับ
ทีนี้มาถามถึงเรื่องล่าสุด
เรื่องอะไรเอ่ย
ไปถ่ายรายการกับพี่มดดำไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ <laughs> เกิดอะไรยังไงขึ้น
อะไร ตอนไหนครับ
ตอนที่ว่าไปไปมูอย่างเงี้ยที่แบบไปลงนะแล้วก็ได้รับองค์เออ
อ๋อที่ผม ไปหน้าหน้าทองเหรอครับ
อ่า
ผมไม่ได้ดูข่าวเลยมีมันมีประเด็นอะไรเหรอครับผมไม่ไปทราบจริง
เขาบอกว่ามันมีความว่าแบบว่าด้วยรูปหน้าของเราอ่ะมันตรงกับองค์
อ๋อ
นี้เลย
อ๋ออ๋อโอเคครับก็มันเป็นความบังเอิญพี่คือเหมือนแบบ ทางโปรดิวเซอร์รายการเนี่ยก็ก็บอกกันมานานแล้วว่าอยากให้อยากให้มาในเทปนี้ในเทปที่แบบว่าที่วัดนี้อะไรเงี้ยที่สำนักนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยไปแล้วทีนี้ก็จริงๆด้วยจุดเริ่มต้นไม่ไม่ทราบด้วยครับว่า
อืม
ไม่ทราบว่าแบบเราไปจะเป็นแบบองค์พ่อขุนแผนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วทีนี้เราก็มันก็เป็นความบังเอิญที่ที่ผมรู้สึกว่าประหลาดประหลาดดีคือแบบ ปกติแล้วเราก็ก็จะแต่งตัวอีกแบบนึงอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็หยิบเสื้อแบบนี้มา ทำผมไปแล้วนะทำผมไปอีกแบบนึงแล้วแล้วก็ก็บอกช่างว่าไม่เอาครับเดี๋ยวเอาเอาทรงแบบนี้แล้วกันอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็ทำแบบนี้ก็แบบพอไปนั่งแล้วแบบอ้าว เรามาเจอพ่อขุนแผนเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ ก็แบบลงนะใช่ไหมครับพอลงลงหน้าทองร้อยแปดอะไรเงี้ยแบบเต็มหน้าเลยนะครับ
อ่ะ
แล้วก็รูปปั้นก็วางเทียบกันแล้วแบบเอ้ยเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนเลยอะไรเงี้ยจนผมแบบอ๋อโอโอเคโอเคน่าตกใจดีอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ทักคุณแม่มดดำก็ทักครับ
แล้วส่วนตัวก่อนหน้านี้ตั้มเองได้แบบว่าสายมูไหมได้แบบว่ามีการแบบไปทำอะไรอย่างนี้มาก่อนบ้างไหม
ทำครับจริงๆแล้ว ผมทำบุญมากกว่าครับก็เป็นแบบไปทำบุญบริจาคนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยแล้วส่วนอ่าส่วนใหญ่อยู่กับคุณแม่คุณแม่มดดำก็จะชวนทำบุญอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็บริจาคลงศพบ้างอะไรบ้างทำบุญกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ จริงๆมูสำหรับผมมันคือการการทำบุญ การทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าถ้าสำหรับตัวผมเองนะมุมมองคือ เราเป็นศิลปินดาราเราเป็นนักแสดงเราอยู่ตรงเนี้ยครับเราอาศัยความรักความชื่นชมนิยมชมชอบจากผู้คนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้สามารถเอาเงินซื้อได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น เราก็ก็ก็นึกถึงแล้วก็ตอบแทนด้วยการที่ที่เราก็ก็อยากจะทำบุญต่างๆแล้วทุกครั้งที่แบบเหมือนเวลาไปอีเวนต์อะไรเงี้ยครับได้เงินทิปอะไรมาเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เงินผมอะมันเป็นเงินจากความรักของเขาผมก็เลยอยากเอาสิ่งเนี้ยไปไปทำบุญต่อยอดให้แบบให้พวกเขาด้วยที่ที่เขาแบบ ชื่นชมในตัวเราอะไรเงี้ยแค่นั้นก็ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวอะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องที่แบบเราอยากจะทำให้ทุกคนอะไรเงี้ย แล้วมันอีกอย่างหนึ่งมันคือแบบ มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้มาจากเงินทองจริงๆอะครับมันมาจากความรักอะครับเราก็เลยรู้สึกว่า ก็ ถ้าเขาให้ความรักมาเราก็ให้ให้ความหวังดีกับเขากลับไปเลย
หลังจากไปมูแล้วมันมี feedback อะไรกลับมาบ้างไหมแบบส่วนตัวที่เรารู้สึกเฮ้ยมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ยังไม่เห็นอะไรนะครับแต่ว่าอันดับแรกเลยคือรู้สึกสบายใจครับ รู้สึกสบายใจที่ที่เราได้เหมือนแบบ เหมือนเวลาที่เราแบบ แบตหมดอะครับแล้วเราได้เติม <laughs> ได้ชาร์จพลังอะไรเงี้ยมันก็ใจมันก็แบบ เข้มแข็งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมส่วนตัวเราเชื่อกับเรื่องเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
เชื่อครับคือจริงๆแล้วถามว่าเชื่อขนาดไหนก็ก็คงเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้และมีเหตุผลครับเพราะว่า เอ่อผมเป็นคนไม่ได้ทำอะไรแบบไปเรื่อยนะฮะไม่ได้แบบไปมูไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าไม่ไม่ไม่ได้เป็นจังหวะที่เหมาะสมหรือรู้สึกได้จริงๆก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นมันก็แบบเป็นวันที่เรารู้สึกว่า เออมันมันรู้สึกดีรู้สึกเป็น positive มากกว่าแค่นั้นเลยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรเงี้ยครูบาอาจารย์เขาก็แบบเขาก็สอนในเรื่องที่ดีเขาก็พูดในเรื่องที่ถูกต้องและดีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอนุโมทนาสาธุแล้วก็แบบทำได้อะไรเงี้ยครับ
วันนี้สิบสองปีแล้วในวงการใช่ไหมพี่
สิบสองใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาสิบสองปีที่ผ่านมาคือฝีมือกับความเชื่อ ความสามารถเรามันกับดวงมันต้องไปควบคู่กันไหมพอถึงวันนี้แล้วอะ
จริงๆ เอ่อ อันดับแรกครับ การการทำงานในตรงเนี้ย ผมจะบอกตัวเองเสมอว่าผมเป็นผมต้องเป็นคนที่ มีอาชีพ การที่เราเป็นนักแสดงหรือการที่เราเป็นคนที่ทำงานในฐานะนักร้องนักแสดงเนี่ยมันคืออาชีพครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอาชีพเมื่อไหร่ แน่นอนว่าอาชีพของเรามันมักจะแลกมาด้วยค่าตอบแทน การที่ใครจะจ้างเราเขาควรจะจ้างทุกบาททุกสตางค์แล้วมันคุ้มค่ากับที่เขาจ้างเราเพราะฉะนั้นการที่เป็นมืออาชีพเราก็ควรจะต้องทำงานให้ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเก่งขึ้นเรื่อยๆในสายอาชีพของเราไม่ใช่เรื่องว่า ผมจะต้องดังหรือไม่ดังอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้สำคัญสำคัญที่ว่าเมื่อเมื่อเขาจ้างผมไปแล้วมันคุ้มค่ากับงานเขาหรือเปล่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาอยากจะได้ สิ่งบางสิ่งจากเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเรื่องของอาชีพเรื่องของฝีมือต่างๆเรื่องความของความเข้าใจพัฒนางานแต่อีกเรื่องนึงที่มาด้วยกันถ้าถามว่าเป็นเรื่องมูอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
มันต้องควบคู่ไปด้วยไหม
จริงๆมันเป็นเหมือน เหมือนคนผมเชื่อว่าเป็นเหมือนสิ่งที่คอยปัดเป่าอุปสรรคครับ เวลาที่เราจะเดินไปการที่มีครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งเรามีผู้จัดการอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นคนที่คอย คอยเคลียร์คอย แก้ปัญหาให้เราคอยทำให้เราเดินสะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้น เอ่อการที่เรามีครูบาอาจารย์การที่เราแบบมูทำบุญทำทานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนไทยเราเชื่อกันนะเนาะว่ามันมันมองไม่เห็นอะไรเงี้ยในในในอุปสรรคต่างๆที่จะมาถึง เพราะฉะนั้นทำแล้วสบายใจทำแล้วรู้ว่าเราปลอดภัยก็พอแล้วครับ ครับคู่กันมันก็มันก็เสริมๆกันไปครับ ครับ